ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning Your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ ผู้เขียนหนังสือ What is the Good Life พลอย จริยเวชได้นำเสนอเรื่องราวที่มีความหมายและสะท้อนการดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย จากประสบการณ์คุณพ่อของเธอที่ได้เสด็จสู่โลกใบใหม่ของการค้นพบ ผ่านกระบวนการที่นำเราออกจากด้านมืดของความโศกเศร้าและความเปลี่ยวเหงา เพื่อเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ในชีวิตคำถามที่สำคัญ What is the good life? คำถามนี้เปิดโอกาสให้เราทำความเข้าใจว่า ความหมายและคุณค่าของชีวิตนั้นไม่เหมือนกันสำหรับทุกคน ชีวิตแต่ละคนเต็มไปด้วยเรื่องราวและประสบการณ์ แต่ละคนมีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ด้วยเหตุผลที่ทุกคนมีการสัมผัสและประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันทำให้ชีวิตที่ดีของแต่ละคนก็ต่างกันไป การเลือกทาง เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทายหรือมืดมน มีทางเลือกที่เราสามารถเลือกได้ การที่เราเลือกทางที่สองคือการชนะใจตนเอง เวลาและการเข้าใจตนเอง ช่วงเวลาของชีวิตไม่สามารถแยกย่อยออกเป็นเศษๆได้ แต่มันกลับถูกผูกให้ร้อยเรียงเป็นตัวตนของเราด้วยเวลา การมีอำนาจภายใน การมีชีวิตที่ดีคือการมีพลังข้างในที่เอื้อต่อการประมวลข้อมูลมหาศาลในโลกอภิมหาโกลาหลได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรรพสิ่งและการนับถือตนเอง สรรพสิ่งล้วนมีอยู่รอบตัวมานานแล้ว แต่เราไม่เคยใส่ใจมอง จนได้เปิดใจสัมผัส การนอนหลับ การนอนหลับที่ดีมีคุณภาพควรนอนให้เป็นเวลาสม่ำเสมอ การออกกำลังกายและการหายใจ การจะสร้างพลังงานของจิตใจให้ได้นั้น การบำรุงร่างกาย เพราะพลังภายในเกิดจากจิตที่ดีผนวกกับร่างกายที่แข็งแรง ควบคุมพลังภายใน คนหนึ่งโกรนจัดคุมพลังภายในของตนไม่ได้ การโต้เถียง การโต้เถียงดูดกำลังออกจากภายในมากที่สุด อัตลักษณ์ อัตลักษณ์คือสิ่งที่หล่อหลอมสร้างความเป็นปัจเจก หรืออัตลักษณ์บุคคล การชุบชูใจและรื่นรม การหายใจให้ดีเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด สรุป จงควบคุมพลังภายใน ควบคุมชีวิตที่ดีของคุณไว้ในมือของคุณเอง เราจะสร้างชีวิตที่ดีไปพร้อมกันนะครับ การเริ่มต้นใหม่ทุกวัน ด้วยการอยู่ในปัจจุบัน ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ